คู่เราเนี่ยต้องบอกว่าแค่ประกบ
ดึงตาใจ
แต่คู่นี้เนี่ยแทบจะกินปากกันแล้วครับ
จริงเหรอ
แทบจะกินปากกันแล้วแบบง่ำง่ำง่ำเลย
เฮ้ยเล่าหน่อยเล่าซีนนี้หน่อย เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะอยากรู้
มันมันมีหลายซีนอยู่นะ เอาซีนไหนซีนในอี
เอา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 อันที่เอาอันที่พี่ทำอะแล้วเราไม่ได้ซ้อมอะ
พี สามหรือว่าซีน อ๋อไม่ได้ซ้อมก็คือว่ามันเป็นซีนมโนครับผมอยู่ใน อี พี สี่ ถ้าทุกคนดูมันคือตอนที่อ่าเราอยู่ในร้านร้านร้านเหล้าเออแล้วเราก็เดินออกมาแล้วคือไอ้ภูวินอ่ะมันจับผมปีมันจับผมออกไปใช่ไหม
อ่า อ่า
อืมครับ
อ่า
แล้วทีมันก็มโนแบบเออผมเป็นเมืองน่านอ่ะ
อืม
เออแล้วมันก็เข้ามาจูบผม แล้วก็คือมันจะมีซีนมโนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรสาววายในเรื่อง
ครับ
อืม
มโนว่าแบบเราจูบกัน
อืม
แต่เป็นจูบที่แบบ
อืม
<laughs> จูบยังไงภูวิน
เอา
ไม่คือที่ที่ซ้อมไว้เนี่ยก็คือแค่เหมือนกับแบบ
ไหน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 ลองไหน ปากชนกัน
แตะปากธรรมดาชน
อ่า
ครับ
กัน
อ่า
แต่มีคนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ทำแบบนั้นคุณทำอะไร
เออ
คุณนอกบทเหรอคุณปอน
คุณนอกบทคุณทำอะไร
เอาโดน โดนโดนบีบมาด้วยครับ
เหรอ
แล้วคือเราก็อ่าตั้งใจไง เราเลยแบบว่าเต็มที่ไปเลยแล้วก็เทค
อืม อืม
อ่า
เดียวผ่านด้วย
เอ้ย
เอ้ย
คืออันนี้โดน brief มาว่าให้ทำแบบว่า เออเขาบีฟกันสองคนแต่ว่าเราไม่ตั้งตัวแล้วเรารู้สึกยังไง
บอกบอกบอก บอกว่า บอกเขาบอกให้จูบเต็มเต็มๆเลย ผมก็จัดเต็ม
เออ
ผมไม่รู้ด้วยครับเขาไม่ได้บอกผมด้วยครับ
เออ
ไม่รู้ด้วยว่าจะมีจูบ
ไม่บอกแล้วคือตอนเสร็จแล้วบอกว่า
รู้รู้แค่มันจะมีจูบแต่
อ๋อ แต่ไม่รู้ว่าจะจริงจังขนาดนั้น
ใส่เต็มเลยแบบ อืม
ครับ
ตกใจเลย
อ่า
ก็คือก็คือคันแล้วมันก็บอก โอ้โหพี่ทำไมจูบแรงจังเลยวะ
<laughs> จูบจนเจ็บปาก งงมาก
โอ้